ถูกสร้างมาเพื่อเป็นคนระดับโลกไม่ใช่เพื่อแค่อยู่บนโลกนี้เห็นไหมครับ มนุษย์นั้นไม่ได้เพียงแค่ถูกสร้างให้มาอยู่บนโลกนี้เฉยๆแต่เราสามารถถูกสร้างมาให้เป็นคนที่สามารถจะรับผิดชอบต่างๆในโลกนี้ด้วย เราถูกเรียกมาเพื่อให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ไม่ใช่เพียงเพื่ออาศัยอยู่นะภาษาอังกฤษใช้คำคล้องกันที่ดีมากเลยบอกว่า to lift นะฮะ not to leave นะฮะ ต้องการให้เราอยู่เพื่อจะยกระดับขึ้นไม่ใช่แค่อยู่ไปเรื่อยๆเฉยๆเท่านั้นพี่น้องเราบอกกันข้างๆสิครับว่าท่านถูกส่งในโลกนี้เพื่อทำให้โลกนี้สูงขึ้น <laughs> นะเพื่อยกระดับนะครับ นะมันมีสูงขึ้นกับต่ำลงใช่ไหมครับเรานี่อยู่ในโลกนี้ให้สูงขึ้นดีกว่านะครับ ในพระคัมภีร์นั้นนะครับในไบเบิลของคริสเตียนนั้นได้บอกอย่างชัดเจนว่า ให้เรานั้นออกไปสั่งสอนชนทุกชาตินะครับให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนนะครับในมาระโกบทที่16ข้อ15ก็ได้บอกว่าท่านจงออกไปทั่วโลกเพื่อประกาศความจริงแก่มนุษย์ทุกคนนะครับภาษาที่พี่น้องอาจจะเคยคุ้นเคยคำว่า gospel นะซึ่งมาจากว่า God บวก spell นะ spell ก็คือการอธิบายความหมายของเรื่องความจริงของพระเจ้า ดังนั้นแท้จริงแล้วข่าวความจริงอันหนึ่งของพระคัมภีร์หรือของคริสเตียนก็คือใช้ว่า gospel นะก็คือเป็นความจริงที่พูดถึง4เรื่องด้วยกันนะครับคือเรื่องของชีวิตของพระเยซูคริสต์นะครับเรื่องของภารกิจ แล้วก็เรื่องของการสิ้นพระชนม์แล้วการฟื้นคืนพระชนม์ นะนั่นคือสิ่งที่เป็นมีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวนะครับตรงข้ามกับคนระดับโลกเราเห็นว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าทรงปรารถนาจะให้เรานั้นเป็นคนที่มีชีวิตในการทำงานไม่เพียงเพื่อตัวเองแต่ทำงานเพื่อผู้อื่นใช่ไหมครับ การทำงานเพื่อผู้อื่นนั้นเป็นอุดมคติที่น่าสนใจจริงๆพระเจ้าปรารถนาให้เรานั้นเป็นคนที่สามารถทำงานเพื่อผู้อื่นได้นะครับ ผมจะเข้าประเด็นไปอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้จึงมาดู4ประการด้วยกันนะครับเรียกว่า4ชิปนะครับ4ประการด้วยกันว่าทำอย่างไรเราจะเป็นคนระดับโลกได้โดยมาดูจากหลักการของพระคัมภีร์ว่าทำอย่างไรเราจะเป็นคนระดับโลกได้นะครับประการที่1ก็คือ เปลี่ยนความคิดที่เห็นแก่ตัวสู่ความคิดที่เห็นแก่คนอื่นเห็นไหมครับเราพูดคำนี้ด้วยกันไหมครับว่าเปลี่ยนความคิด ที่เห็นแก่ตัวเอง สู่ความคิด ที่เห็นแก่ผู้อื่น ใช่ไหมฮะนี่คือ คนในโลกนี้มากมายก็อยากจะเห็นว่าทำยังไงเราจะสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสังคมนะครับ เราก็อยากจะมีเงินเยอะขึ้น นะเราก็อยากจะเรียนหนังสือสูงขึ้น เราก็อยากจะทำกิจกรรมต่างๆให้ได้มากขึ้นแต่แท้จริงในพระคัมภีร์นั้นให้คำแนะนำที่น่าสนใจจริงๆว่าการที่เราจะเป็นคนระดับสากลนั้นก็คือ คนที่เปลี่ยนที่เพียงแค่มองในตัวเองแต่เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นให้มากขึ้น นะครับพระคัมภีร์ใน1โครินธ์บทที่14ข้อ20ได้บอกไว้อย่างน่าสนใจนะบอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายความคิดของท่านอย่าให้เป็นอย่างเด็กในเรื่องความชั่วร้ายนั้นจงให้เป็นอย่างทารกแต่ฝ่ายความคิดนั้นจงให้เป็นอย่างผู้ใหญ่ นะฮะ ได้มีสองคำในที่นี้ก็คือคำว่าเด็กกับอะไรนะครับ เด็กกับผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะพระเจ้าทรงบอกว่าให้เรานั้นนะฮะ ความคิดนั้นอย่าเป็นอย่างใครครับ ความคิดนั้นอย่าเป็นอย่างเด็กใช่ไหมแต่ว่าเรื่องความชั่วร้ายนั้นให้เป็นอย่างเด็ก งงไหมครับ อย่าให้เรามีความคิดเหมือนเด็ก ความคิดวิธีจะอย่าให้เหมือนเด็กแต่เรื่องความชั่วร้ายนั้นให้เราเป็นเหมือนเด็กๆคือคล้ายๆทำชั่วไม่เป็น นะเป็นคนที่ไม่ได้เซียนในการทำชั่วไม่ใช่เซียนในการโกงอะไรอย่างนี้นะพระเจ้าทรงบอกว่าให้เราเป็นคนที่มีความคิดนั้นอย่าให้เป็นอย่างเด็กแต่ให้คิดเหมือนใครครับก็คือคิดอย่างผู้ใหญ่นั่นเอง ในพระคัมภีร์ใช้คำว่าดีมากว่าการเป็นผู้ใหญ่นั้นนะครับได้หมายถึงว่าการที่รู้จักทำอย่างมีความสมบูรณ์แบบ ดังนั้นเราจึงต้องมีความสำคัญว่าสิ่งใดก็ตามที่เราทำนั้นเราอยู่ต้องทำอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด นะครับการทำอย่างไม่สมบูรณ์แบบนั้นคือการคิดแบบเด็ก การทำทุกอย่างอย่างดีเลิศนั้นคือการคิดแบบ ผู้ใหญ่โอเคไหมครับดังนั้นใครก็ตามที่คิดว่าขอให้ทำผ่านไปที ขอให้เสร็จส่งงานไป ขอให้สอบแล้วก็ให้มันเสร็จไปนะครับ ขอให้ลูกค้าสั่งข้าวผัด นะครับลูกค้าสั่งข้าวผัดไข่ดาววันนี้ออเดอร์เยอะมากเลยรีบๆทำให้มันเสร็จไปอะไรอย่างเงี้ยนี่คือการคิดที่พระคัมภีร์บอกว่าคิดอย่างอะไรครับ คิดอย่างเด็กนะคือทำแค่ขอให้มันผ่านไปทีแต่พระเจ้าบอกให้คิดอย่างผู้ใหญ่ก็คือในพระคัมภีร์ใช้ว่า adult นะครับหรือเป็นคำเดียวกับคำว่า perfect หรือ complete นะฮะดังนั้นการคิดที่เป็นอย่างผู้ใหญ่นั้นคือการคิดที่ perfect นะอีกคำหนึ่งที่พูดถึงว่าการคิดแบบผู้ใหญ่ก็คือว่าการคิด perfect หมายความว่าไม่ใช่เป็นการคิดเพียงแค่สำหรับเราคนเดียวเท่านั้น แต่เป็นการคิดสำหรับคนทั้งหมดด้วย โอเคไหมครับดังนั้นความคิดที่แบบเด็กคือการคิดเพื่ออะไรครับ เพื่อเราคนเดียวแต่การคิดแบบผู้ใหญ่คือการคิดเพื่อคนทั้งห้องประชุมเป็นการคิดเพื่อคนทั้งประเทศ เช่นการคิดแบบเด็กเราจะบอกเราเดินหน้าปากซอยแล้วเราก็มีขยะเราก็อยากจะทิ้งเราก็ทิ้งขยะไปอย่างเงี้ย นะเราก็ดูเหมือนไม่เดือดร้อนเพราะไม่ใช่หน้าบ้านเรา เพราะเราไม่เดือดร้อนใช่ไหมครับเพราะขยะมันไม่ใช่หน้าบ้านเราเพราะขยะมันไม่ใช่อยู่ในประเทศของเราอะไรอย่างเงี้ย นี่คือการคิดแบบเด็กแต่การคิดแบบผู้ใหญ่ก็คือว่ามองว่า เพื่อส่วนรวมด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนั่นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและพระคัมภีร์ได้บอกหนุนใจเราใน1โครินธ์บทที่2ข้อ12บอกว่าแต่เราทั้งหลายไม่ได้รับวิญญาณของโลกแต่รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะได้รู้ว่าสิ่งต่างๆซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทานแก่เรา นะข้อนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเมื่อเราเป็นคนที่ปรารถนาจะคิดอย่างผู้ใหญ่นั้นพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทรงโปรดให้เรามีความรู้สิ่งต่างๆโดยพระเจ้าจะประทานความรู้แก่เรา แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเราเป็นคนที่อยากจะคิดอย่างผู้ใหญ่หรือคิดอย่างส่วนรวมนั้นพระเจ้าจะบรรจุความรู้ไว้ในความคิดของเรา โอเคไหมฮะถ้าเราปรารถนาจะคิดแบบผู้ใหญ่ปรารถนาจะกู้โลก <laughs> นะปรารถนาจะช่วยเหลือโครงการต่างๆให้ดีในสังคมสักอย่างหนึ่งปรารถนาจะช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยพระเจ้าจะใส่ความคิดให้แก่เราในข้อนี้ได้บอกว่าท่านทั้งหลายไม่ได้รับวิญญาณของโลกแต่รับวิญญาณที่มาจากพระเจ้าเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทานแก่เรา นะครับ ดังนั้นการที่เราสามารถจะเป็นคนที่คิดอย่างผู้ใหญ่ นะความคิดแรกก็คือว่าเราจะเป็นคนที่ world class ได้ยังไงก็คือการไม่คิดแบบเด็กใช่ไหมครับการคิดแบบผู้ใหญ่เราจะมั่นใจได้ยังไงก็คือมั่นใจได้ว่าเมื่อเรากล้าคิดเพื่อส่วนรวมแล้วพระเจ้าจะบรรจุความคิดไอเดียให้แก่เราว่าเราควรทำอย่างไรเราถึงจะอยู่เพื่อส่วนรวมได้นั่นเองนะครับ เราจึงสามารถอธิษฐานสู่ตัวเราได้นั่นเองนะครับใน1โครินธ์บทที่10ข้อ33บอกข้าพเจ้าเองได้พยายามกระทำทุกสิ่งเพื่อให้เป็นที่พอใจคนทั้งปวงไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ของส่วนตัวแต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนทั้งหลายเพื่อให้เขาได้รอดได้นะครับนั่นคือประการที่1นะครับการที่เป็นคนที่มีความคิดหรือเป็นคนระดับ world class ได้ประการที่1ก็คือไม่คิดแต่เรื่องของเราคนเดียวเองไหมครับแต่คิดของเรื่ององค์รวมทั้งหมดนะครับเมื่อเราไปในเรื่องสื่อในห้องเรียนคิดเผื่อเพื่อนทั้งห้อง เมื่อเราไปอยู่ในมหาวิทยาลัยคิดเผื่อเพื่อนทั้งมหาวิทยาลัย เมื่อเราไปอยู่ในสถานีวิทยุ <laughs> นะครับสถานี Demand Station เปิดได้ค่าโปรโมทมานิดหน่อยนะครับสถานีวิทยุ Demand Station นะครับเราจะคิดถึงองค์รวมทั้งหมดไม่เพียงแค่นี่เป็นเวลาของเราแล้วก็เราก็พูดไปนะครับแต่เราคิดเผื่อเอ๊ะเดี๋ยวใครจะมาต่อเรา ลูกค้ามีหรือยังสปอนเซอร์มีหรือยัง นะครับเมื่อเราอยู่ที่ร้านอาหารเราเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับเราก็คิดองค์รวมทั้งหมดว่าลูกค้าได้กินน้ำส้มเก่าไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องดูแลเปลี่ยนน้ำส้มอย่างดีเป็นต้นนั่นคือประการที่1การที่เราจะเป็นระดับ world class ได้นั้นก็คือเราต้องเป็นคนที่ยกความคิดจากคิดแค่เพื่อตัวเองแต่คิดเพื่อองค์รวมทั้งหมดเห็นไหมครับนั่นคือประการที่2นะครับเรามีทั้งหมด4ประการในวันนี้การที่เราจะเป็นคริสเตียนหรือเป็นคนระดับ world class ได้นั้นจะต้องเปลี่ยนจากการคิดระดับท้องถิ่นสู่การคิดระดับโลกเห็นไหมครับ ในภาษาอังกฤษนะผมคิดว่ามีโอเคนะฮะบอกว่า shift from local thinking to global thinking นะครับ เราต้องเป็นการคิดเชิงระดับโลกแล้วเพราะว่าองค์กรธุรกิจจำนวนมากนั้นมี กิจการที่เจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง โดยมีการวิเคราะห์ว่า ทักษะของการประกอบธุรกิจของกิจการแต่ละประเภทนั้น ไม่ได้ต่างกันมากในเรื่องของ skill ไม่ได้ต่างกันมากในเรื่องความสามารถ ของสองธุรกิจ นะครับเหตุผลที่ทำให้สองธุรกิจแตกต่างกันนั้น ไม่ใช่ต่างกันมากเรื่องความสามารถแต่ต่างกันเรื่องวิธีการต่างกันเรื่องสเกลความคิด ไม่ได้ต่างกันเรื่องของความสามารถในการใช้งานแต่ต่างกันเรื่องวิธีคิด วิธีคิดของธุรกิจขนาดเล็ก มักจะคิดเพื่อ support คนขนาดเล็กน้อย นะครับหรือเรียกว่าท้องถิ่น แต่กิจการระดับที่สามารถก้าวสู่สากลนะครับแล้วก็ทำสิ่งต่างได้อย่างมากมายนั้นมีวิธีคิดในการระดับโลกมากขึ้น เป็นว่าถ้าเราตั้งใจจะเปิดร้านขายข้าวมันไก่ เพื่อคนในชุมชนหมู่บ้านดอนแก้วของเรา ของผมคุณแม่นะอยู่บ้านดอนแก้วนะครับ